เสียงที่สวนทางกับตลาด ในปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่หลายคนกำลังพูดถึงฟองสบู่ AI และการปรับฐานของตลาดทุนโลก มีชายคนหนึ่งที่กลับพูดตรงข้ามทั้งหมด ทอมลี อดีตหัวหน้านักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan ผู้ร่วมก่อตั้ง Fundstrat และ BitMine เขาประกาศว่านี่คือรอบขาขึ้นของ Bitcoin ที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น คำพูดนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่มาจากการมองเห็นแนวโน้มระดับโครงสร้าง ตั้งแต่ทองคำที่พุ่งขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ไปจนถึงคลื่นเทคโนโลยี AI ที่กำลังสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่ทั้งระบบ ทอมลีเชื่อว่าทองคำและ Bitcoin ไม่ใช่คู่แข่ง แต่คือเงาสะท้อนของกันและกัน และทุกครั้งที่ทองคำทะยานขึ้น มันคือสัญญาณเตือนว่าเงินในระบบเก่ากำลังถูกตั้งคำถาม ทองคำขึ้นเพราะอะไร และมันบอกอะไรกับเรา หากมองเพียงผิวเผิน การที่ทองคำพุ่งขึ้นอาจดูเหมือนเรื่องปกติ เพราะในภาวะที่โลกไม่แน่นอน นักลงทุนมักหาที่หลบภัย แต่ทอมลีมองต่างออกไป เขาเห็นว่าแรงซื้อทองคำในรอบนี้ไม่ได้มาจากธนาคารกลางหรือรายย่อยเพียงอย่างเดียว แต่จากผู้เล่นหน้าใหม่ นั่นคืออุตสาหกรรมสเตเบิลคอยน์ ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสี่ มีการออกสเตเบิลคอยน์ใหม่จำนวนมาก โดยเฉพาะเหรียญที่อ้างอิงกับทองคำและดอลลาร์ ซึ่งต้องมีสินทรัพย์ค้ำหลังจริง และการค้ำหลังเหล่านั้น ก็คือทองคำจริงๆ สเตเบิลคอยน์คือธนาคารกลางรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องพิมพ์เงิน แต่ต้องซื้อทองคำมาค้ำไว้ ทอมลีกล่าว ผลลัพธ์คือทองคำจึงถูกซื้อโดยกองทุนและแพลตฟอร์ม crypto ในปริมาณที่มหาศาล ตลาดจึงเห็นแรงซื้อที่ไม่ได้อยู่ในระบบเก่าอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ลีเรียกว่า super cycle ของสินทรัพย์จริง การเปลี่ยนศูนย์กลางของมูลค่า ทอมลีเปรียบเทียบโครงสร้างมูลค่าของโลกเหมือนเครือข่าย เมื่อมูลค่าของทองคำเพิ่มขึ้น เครือข่ายของ Bitcoin ก็จะขยายตาม เขาคำนวณอย่างเรียบง่าย แต่ทรงพลัง ถ้าทองคำขึ้นไปที่ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ มูลค่าตลาดของทองคำจะอยู่ราว สิบหก ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านล้านบาท หาก Bitcoin มีมูลค่าเครือข่ายเทียบเท่าทองคำ ราคาที่เหมาะสมของมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สอง ล้านดอลลาร์ หรือราว ห้าสิบสองถึงหกสิบหก ล้านบาท ต่อ หนึ่ง เหรียญ Bitcoin นั่นคือสมการที่อาจดูเกินจริง แต่ไม่เกินเหตุผล เพราะในมุมมองของลี Bitcoin ไม่ได้จำกัดด้วยทองคำ แต่ถูกดึงขึ้นโดยทองคำ เมื่อทองคำสะท้อนความกลัวในระบบการเงิน Bitcoin สะท้อนความหวังในระบบใหม่ AI จากฟองสบู่สู่โครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ ในช่วงที่โลกพูดถึงฟองสบู่ AI ลีกลับบอกว่าเรายังห่างไกลจากคำว่าฟองสบู่มาก เขายกตัวอย่างว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บริษัทซิสโกมีค่า พี อี กว่า สองร้อย เท่า ขณะที่ NVIDIA ในวันนี้มีเพียง ยี่สิบเจ็ด เท่า ซึ่งยังถูกกว่าหุ้นค้าปลีกอย่างคอสโคหรือวอลมาร์ทเสียอีก AI จึงไม่ใช่ฟองสบู่ แต่เป็นคลื่นเทคโนโลยีที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจทั้งระบบเปลี่ยนวิธีคำนวณมูลค่า เพราะ AI ไม่ได้แค่ลดต้นทุนแรงงาน แต่ยังสร้างแรงผลิตใหม่ ที่ทำให้บริษัทขนาดใหญ่มีอัตรากำไรสูงขึ้น ในขณะที่ใช้คนน้อยลง AI กำลังสร้างโลกที่เติบโตด้วยคนที่น้อยลง แต่สร้างมูลค่ามากขึ้น ทอมลีกล่าว และเมื่อต้นทุนแรงงานหายไป รายได้ภาษีของรัฐก็ลดลง นี่คือจุดที่เขาเชื่อว่าภาษีหุ่นยนต์จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ทุกครั้งที่ AI หรือหุ่นยนต์ทำงานแทนมนุษย์ ระบบจะเก็บภาษีเล็กน้อย ผ่าน micropayment บนบล็อกเชน และนี่เองคือสิ่งที่เชื่อมโยง AI กับ crypto โดยตรง เพราะหากโลกจะต้องเก็บภาษีจากการเคลื่อนไหวระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เซนต์ต่อกิจกรรม เราต้องมีสกุลเงินดิจิทัลที่ละเอียดกว่าดอลลาร์ จาก AI สู่ Tokenization ตลาดใหม่ที่ไม่มีใครควบคุม สิ่งที่ลีเห็นคือ ทุกสิ่งกำลังถูก Tokenize ตั้งแต่ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ ไปจนถึงพันธบัตรของรัฐบาล Stablecoin คือตัวอย่างแรกของการ tokenize ดอลลาร์ ต่อไปเราจะเห็นหุ้น และตราสารหนี้ทั้งหมดอยู่บนบล็อกเชน ในอดีตเมื่อสหรัฐถอนตัวจากมาตรฐานทองคำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วอลล์สตรีทตอบสนองด้วยการสร้างตลาดฟิวเจอร์ และตลาดตราสารใหม่ๆ เพื่อให้ดอลลาร์ยังคงเป็นศูนย์กลางของโลกการเงิน และในวันนี้ ทอมลีเชื่อว่าสิ่งเดียวกันกำลังเกิดขึ้นกับอีเทอเรียม เมื่อโลกต้องการแพลตฟอร์มที่รองรับสัญญาอัจฉริยะเพื่อสร้างตลาดทุนใหม่ทั้งหมด วอลล์สตรีทจะไม่สามารถใช้ Bitcoin ได้ เพราะ Bitcoin ออกแบบมาเพื่อเก็บมูลค่า ไม่ใช่โปรแกรมสัญญา ดังนั้นพวกเขาจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่บนอีเทอเรียม อีเทอเรียมคือวอลล์สตรีทของยุคเว็บ สาม ทอมลีกล่าว และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาเชื่อว่าอีเทอเรียมกำลังเข้าสู่super cycle แบบเดียวกับที่วอลล์สตรีทเคยประสบหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Bitcoin ตัวสะท้อนความเชื่อในโลกที่ไม่แน่นอน ในทุกวิกฤตเงินจะไหลเข้าสู่สิ่งที่คนเชื่อถือที่สุด ในศตวรรษที่ ยี่สิบ มันคือทองคำ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันเริ่มกลายเป็น Bitcoin ลีมองว่า Bitcoin ไม่ได้แค่เป็นสินทรัพย์เก็งกำไร แต่เป็นตัวชี้วัดระดับความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบเดิม ยามใดที่ทองคำขึ้น มันสะท้อนความกลัวของระบบ แต่ยามใดที่ Bitcoin ขึ้น มันสะท้อนการแสวงหาทางเลือกใหม่ ในปี สองพันยี่สิบห้า ทองคำเพิ่มขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Bitcoin เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ลีเชื่อว่าแรงดึงของทองคำจะกลายเป็นแรงส่งของ Bitcoin เพราะหากทองคำคือการหนีจากความเสื่อมของระบบเก่า ส่วน Bitcoin คือการสร้างระบบใหม่ที่เชื่อถือได้ด้วยโค้ด และที่สำคัญมันไม่ขึ้นกับการเมือง ไม่ขึ้นกับธนาคารกลาง และไม่ต้องขออนุญาตใคร ตลาดที่ถูกเกลียดที่สุด The Most Hated Rally ลีเรียกตลาดหุ้นปี สองพันยี่สิบห้า ว่า The Most Hated Rally in History เพราะแม้ราคาหุ้นจะขึ้นกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตลอดปี แต่นักลงทุนส่วนใหญ่กลับรู้สึกว่านี่คือกับดัก เขาพบว่าดัชนีความเห็นของนักลงทุนรายใหญ่ ในสหรัฐอยู่ที่ติดลบ สิบเอ็ด ซึ่งเท่ากับระดับในปี สองพันแปด ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลก เรากำลังอยู่ในตลาดกระทิง ที่ทุกคนคิดว่ามันคือหมี ทอมลีบอกไว้แบบนี้ ความกลัวนี้ไม่ได้มาจากข้อมูลเศรษฐกิจ แต่มาจากการเมืองและอารมณ์ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้จัดการกองทุนในสหรัฐ เป็นกลุ่มที่เอนเอียงทางการเมืองเพียงข้างเดียว ซึ่งทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจถูกตีความด้วยอคติทางอุดมการณ์มากกว่าข้อเท็จจริง นั่นคือเหตุผลที่ลีบอกว่าแบบสอบถามทางเศรษฐกิจหลายชุด เช่น Michigan Survey อาจไม่สะท้อนความจริงอีกต่อไป เพราะแม้แต่การคาดการณ์เงินเฟ้อ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ตอบแบบสอบถามเป็นพรรคไหน ในโลกที่ข้อมูลถูกบิดเบือนด้วยอคติ สิ่งเดียวที่วัดได้จริงคือราคา และราคากำลังบอกว่าระบบการเงินแบบเดิมกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือ True Data เมื่อข้อมูลใหม่ เกิดจากบล็อกเชน ทอมลีเชื่อว่าอนาคตของข้อมูลเศรษฐกิจจะไม่มาจากแบบสอบถาม แต่จะมาจากตลาดคาดการณ์และข้อมูลบนบล็อกเชน แพลตฟอร์มอย่าง Polymarket และ Truflation คือ สอง ตัวอย่างของข้อมูลแบบใหม่ที่เกิดจากพลังของตลาด Polymarket สามารถทำนายผลการเลือกตั้งสหรัฐได้ถูกต้องทั้ง ห้าสิบ รัฐ ซึ่งแม่นยำกว่าทุกโมเดลของสื่อหลัก ส่วน Truflation ให้ตัวเลขเงินเฟ้อแบบเรียลไทม์อัปเดตทุกวัน แทนที่จะรอ ซี พี ไอ รายเดือน ตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจจริง คือเครื่องมือวัดความจริงที่ดีกว่าคำตอบในแบบสอบถาม ทอมลีเสริม นั่นหมายความว่าในยุคใหม่ ข้อมูลเศรษฐกิจจะกลายเป็นระบบเปิดที่ทุกคนตรวจสอบได้ และ Bitcoin หรืออีเธอเรียม คือโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แรงขับจากระบบเก่าสู่ระบบใหม่ ทองคำที่พุ่ง AI ที่เติบโต และการ tokenize ของสินทรัพย์ทั่วโลกอาจไม่ใช่ปรากฏการณ์แยกขาดจากกัน แต่คือสามแรงบวกที่กำลังผลักโลกการเงินเข้าสู่ยุคใหม่ ทองคำสะท้อนความกลัว AI สะท้อนประสิทธิภาพ และ Bitcoin สะท้อนอิสรภาพ ทอมลีอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่มองเห็น แต่เขากล้าพูดสิ่งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่กล้าเซกว่าตลาดโลกกำลังเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ ที่มูลค่าจะไม่ถูกกำหนดโดยธนาคารกลาง แต่โดยเครือข่ายของความเชื่อ แต่คำถามคือ หาก Bitcoin กำลังเข้าสู่ super cycle จริง ใครคือผู้ได้ประโยชน์ และระบบการเงินเดิม จะยอมให้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ สงครามระหว่างทุนเก่า กับทุนใหม่ ใครจะครองโลกการเงินหลังปี สองพันยี่สิบห้า Bitcoin กำลังเข้าสู่ยุคทองใหม่ เมื่อทองคำ AI และโลกการเงินหลอมรวมกัน โลกที่ไม่มีใครยอมกันอีกต่อไป ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกการเงินไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยธนาคารกลางเพียงฝ่ายเดียวอีกแล้ว มันกลายเป็นสนามรบระหว่างทุนแบบเก่ากับทุนแบบใหม่ ฝ่ายหนึ่งคือระบบที่ถือกำเนิดขึ้นจากเบรตันวูดส์ ธนาคารกลางและอำนาจของดอลลาร์ อีกฝ่ายคือระบบที่เกิดจากโค้ด บล็อกเชน และการกระจายอำนาจของผู้ใช้ ทอมลีบอกว่าโลกไม่ได้กำลังเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อหรือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ แต่กำลังเข้าสู่ภาวะเปลี่ยนศูนย์กลางของอำนาจทางการเงิน ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ เมื่อเงินไม่ได้อยู่ในมือรัฐอีกต่อไป ในอดีต เงินคือสิ่งที่รัฐบาลนิยาม แต่ในยุคของบล็อกเชน มันคือสิ่งที่ผู้ใช้ร่วมกันสร้าง เมื่อสเตเบิลคอยน์เติบโตขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าตลาดรวมทะลุ สาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว เก้าสิบเก้า ล้านล้านบาท สิ่งที่น่ากลัวสำหรับรัฐไม่ใช่แค่ขนาดของมัน แต่คือความสามารถในการออกเงิน โดยไม่ต้องขออนุญาต เหรียญอย่าง ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี และ จี ยู เอส ดี กลายเป็นดอลลาร์แบบไร้รัฐ และพวกมันถูกใช้ในตลาดทั่วโลกมากกว่าที่ธนาคารกลางบางประเทศถือสำรองเสียอีก ทอมลีพูดชัดว่า สเตเบิลคอยน์คือธนาคารกลางยุคใหม่ ที่ทำงานด้วยคอมพิวเตอร์แทนข้าราชการ พวกมันโปร่งใสกว่า ตรวจสอบได้มากกว่า และทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สิ่งที่โลกยังไม่ทันตั้งคำถามคือ เมื่อเงินไม่ได้อยู่ในมือรัฐบาล แล้วอำนาจในการควบคุมจะยังเหลืออยู่หรือไม่ ธนาคารกลางกับความกลัวที่ซ่อนอยู่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สหรัฐอเมริกายุติการผูกดอลลาร์กับทองคำเพื่อให้พิมพ์เงินได้ไม่จำกัด นั่นคือการประกาศอิสรภาพของธนาคารกลางจากสินทรัพย์จริง แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังเห็นสิ่งตรงข้าม ผู้คนประกาศอิสรภาพจากธนาคารกลาง เมื่อทองคำและ Bitcoin กลับมามีบทบาท การถือครองเงินสดกลายเป็นการถือหนี้มากกว่าทรัพย์สิน และในขณะที่สหรัฐมีหนี้สาธารณะทะลุ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาท การพิมพ์เงินเพื่อพยุงระบบยิ่งทำให้ค่าเงิน กลายเป็นสิ่งที่ถูกลดมูลค่าอย่างต่อเนื่อง ทอมลีเรียกสิ่งนี้ว่าหนี้ที่กลายเป็นมรดกตกทอดทางเศรษฐกิจ หนี้ที่ไม่มีวันถูกชำระแต่ถูกหมุนวนไปเรื่อยๆ เพื่อหล่อเลี้ยงระบบที่ไม่ยอมล่ม เรามีระบบที่ต้องเติบโตจากหนี้ และต้องมีเงินเฟ้อเพื่อซ่อนหนี้นั้น นี่คือเหตุผลที่เขามองว่า Bitcoin ไม่ใช่เพียงสินทรัพย์ทางการเงิน แต่คือเครื่องมือเปิดโปงความจริงของระบบเก่า การแตกแขนงของอำนาจทางทุน สิ่งที่น่าสนใจคือ ขณะที่ธนาคารกลางต้องพิมพ์เงินเพื่อรักษาเสถียรภาพ โลกของบล็อกเชนกลับสร้างรายได้จากการสเตคิงและมูลค่าเครือข่าย บิตไมน์ของทอมลี คือกรณีศึกษานั้น บริษัทนี้ถืออีเทอเรียมมากกว่า สามจุดสองสาม ล้านเหรียญ อี ที เอช ซึ่งมีมูลค่าราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาท และเพียงจากการ staking ร้อยละ สาม ต่อปี ก็สร้างรายได้ก่อนหักภาษีเกือบ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือราว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท ลี่บอกอีกว่า มันคือโมเดลธนาคารกลางแบบใหม่ ที่ประชาชนเป็นผู้รับดอกเบี้ย แทนที่จะเป็นรัฐ ต่างจากระบบเก่าที่ธนาคารกลางสร้างดอกเบี้ยจากหนี้ ระบบใหม่นี้สร้างดอกเบี้ยจากการเข้าร่วมเครือข่าย และนี่คือความเปลี่ยนแปลงทางปรัชญา จากเงินที่คุณต้องยืม สู่เงินที่คุณสามารถร่วมสร้าง การเกิดขึ้นของทุนแบบกระจาย หรือ Decentralized Capital ทอมลีเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Power Law of Crypto เพราะในระบบเปิด มูลค่าไม่ได้กระจายเท่ากัน แต่มักไหลไปสู่ผู้ที่สร้างเครือข่ายได้เร็วกว่า อีเธอเรียมจึงกลายเป็นศูนย์กลางของทุนใหม่ เพราะมันคือโครงสร้างที่โปรแกรมมูลค่าได้ หากธนาคารในศตวรรษก่อน สร้างตราสารอนุพันธ์ขึ้นมา ตอนนี้อีเธอเรียมกำลังสร้างตราสารดิจิทัล ที่โค้ดสามารถควบคุมเงื่อนไขได้เอง ตั้งแต่การกู้ยืม การโอน ไปจนถึงภาษีระดับไมโคร ทุกอย่างถูกบันทึกและตรวจสอบได้ทันที นี่คือสิ่งที่ลีบอกว่า เมื่อทุกธุรกรรมเป็นข้อมูลเปิด การคอร์รัปชันจะไม่สามารถซ่อนอยู่ได้อีกต่อไป แต่คำถามคือ ใครจะยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น การต่อต้านของระบบเก่า ทุกการปฏิวัติทางการเงิน มักเริ่มต้นด้วยความสงสัยและจบลงด้วยการต่อต้าน ในปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลหลายประเทศเริ่มออก ซี บี ดี ซี หรือสกุลเงินดิจิทัลของรัฐเพื่อแข่งขันกับสเตเบิลคอยน์ แต่ปัญหาคือไม่มีใครอยากใช้ เพราะสิ่งที่คนต้องการไม่ใช่เงินดิจิทัล แต่คืออิสระในการถือเงิน ซี บี ดี ซี อาจทำให้การโอนเงินรวดเร็วขึ้น แต่ในทางกลับกัน รัฐสามารถติดตามธุรกรรมได้ทุกบาททุกสตางค์ ซึ่งขัดกับสิ่งที่โลกของ crypto ถือเป็นหัวใจ คือสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของข้อมูลของตนเอง ลีวิเคราะห์ว่า ซี บี ดี ซี คือการพยายามใช้เทคโนโลยีใหม่เพื่อคงอำนาจเก่าไว้ แต่ในโลกที่โปร่งใสและเปิดเสรีขึ้นทุกวัน การยึดอำนาจแบบนั้นอาจไม่ยั่งยืนอีกต่อไป สงครามข้อมูลและอำนาจทางเศรษฐกิจ ลีมองว่าความขัดแย้งในตลาดไม่ได้อยู่แค่เรื่องการเงิน แต่คือสงครามข้อมูล ระบบเก่าพึ่งพาข้อมูลช้าอย่าง ซี พี ไอ หรือรายงานเงินเฟ้อรายเดือน ระบบใหม่ใช้ข้อมูลสดจากบล็อกเชน เช่น Truflation หรือ Polymarket ในอดีต นักวิเคราะห์อาจต้องรอ สามสิบ วัน เพื่อรู้ว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่วันนี้ทุกคนสามารถเห็นราคาสินค้าทั่วโลกในแบบเรียลไทม์ ข้อมูลที่รวดเร็วกว่า คืออาวุธใหม่ของเศรษฐกิจยุคดิจิทัล และในสงครามนี้ผู้ที่ถือข้อมูลจริงจะเป็นผู้ควบคุมอนาคต ถ้าโลกของบล็อกเชนให้ข้อมูลที่โปร่งใสกว่า รวดเร็วกว่า และไม่มีใครผูกขาดได้ แบบนี้เรากำลังเข้าใกล้ระบบเศรษฐกิจที่ไม่ต้องการศูนย์กลาง ทุนใหม่ที่ไม่ต้องได้รับอนุญาต สิ่งที่ทำให้โลกของ Bitcoin และอีเธอเรียมทรงพลัง ไม่ใช่เพียงราคา แต่คือการไม่ต้องขออนุญาต ในระบบเก่าการเข้าถึงทุนต้องผ่านตัวกลาง ในระบบใหม่การสร้างมูลค่าสามารถเริ่มได้ทันที ใครก็สามารถสร้างสัญญา การกู้ หรือโครงการใหม่ได้ ด้วยโค้ดไม่กี่บรรทัด และเมื่อทุกการกระทำมีรางวัลตอบแทน หรือ reward เป็นโทเค็น ระบบนี้จึงมีแรงจูงใจในตัวเอง โดยไม่ต้องรอการอนุมัติจากธนาคารกลางใด นี่คือโลกที่ทอมลีเรียกว่า The Rise of Permissionless Capital ซึ่งหมายถึงทุนที่ไม่ต้องได้รับอนุญาตจากใครทั้งนั้น ระบบใหม่กำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับระบบเก่า แม้ลีจะมองโลกในแง่บวกต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธว่ามันจะเต็มไปด้วยความปั่นป่วน เขาเชื่อว่าตลาดหุ้นอาจยังเผชิญการปรับฐานได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Bitcoin อาจยังร่วงลงครึ่งหนึ่งในบางจังหวะ แต่สิ่งสำคัญคือทิศทางใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้น เราจะเห็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ของระบบเดิม ก่อนที่ระบบใหม่จะเข้ามาแทน คล้ายกับการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องจักรไอน้ำสู่ไฟฟ้า ช่วงแรกเต็มไปด้วยการล่มสลายของบริษัทเก่า แต่ในระยะยาวมันเปิดทางให้โครงสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพกว่า และครั้งนี้ตัวเร่งปฏิกิริยาอาจไม่ใช่ไฟฟ้า แต่คือโค้ดศรัทธาในระบบกับศรัทธาในเครือข่าย ทอมลีเคยพูดว่า Bitcoin คือการวัดระดับความศรัทธาของผู้คนต่อระบบโลก ถ้าโลกยังเชื่อในรัฐบาล ตลาดหุ้น และธนาคารกลาง Bitcoin ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้น แต่ถ้าความเชื่อเริ่มสั่นคลอน Bitcoin จะกลายเป็นทางเลือกโดยธรรมชาติ ทองคำเคยเป็นศาสนาแห่งมูลค่าของยุคอุตสาหกรรม แต่ Bitcoin กำลังกลายเป็นศาสนาแห่งโค้ดของยุคดิจิทัล ทั้งสองต่างตอบคำถามเดียวกัน อะไรคือสิ่งที่เรายังเชื่อถือได้ เมื่อระบบไม่มั่นคงอีกต่อไป จุดเปลี่ยนของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในตอนต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกเปลี่ยนจากทองคำสู่ดอลลาร์ และในตอนต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกกำลังเปลี่ยนจากดอลลาร์สู่ดิจิทัลเน็ตเวิร์ก ทอมลีเชื่อว่า Bitcoin อาจใช้เวลาอีก ห้า ปี เพื่อไปถึงราคาที่สะท้อนมูลค่าเครือข่ายที่เท่ากับทองคำ แต่นั่นอาจไม่ใช่จุดจบของมัน เพราะ Bitcoin ไม่ได้พยายามแทนที่ทองคำ แต่มันกำลังสร้างระบบการเงินที่ไม่ต้องมีศูนย์กลางแห่งใดเลย AI Gold และบล็อกเชนไม่ใช่สามเรื่องที่แยกจากกัน แต่คือสามเสาหลักของระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ ที่กำลังถือกำเนิด ทองคำให้ความมั่นคง AI ให้ประสิทธิภาพ Bitcoin ให้เสรีภาพ และคำถามสุดท้ายที่ทอมลีทิ้งไว้คือ เมื่อระบบการเงินแบบเดิมพังลง อะไร จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เรายังเชื่อ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่ทองคำหรือดอลลาร์ แต่คือความเชื่อร่วมของผู้คนในเครือข่ายเดียวกัน และนั่นคือเหตุผลที่การขึ้นของ Bitcoin ครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.